เรื่องเตือนภัย แต่คราวนี้ขอเตือนไกลถึงไทมสแควร์สหรัฐเลยนะคะ เป็นเรื่องช็อกเมื่อผู้หญิงเอเชียถูกผลักให้รถไฟชนตายที่สถานีใต้ดิน ย่านไทมสแควร์ ผู้หญิงเอเชียรายหนึ่งเสียชีวิต เพราะว่าถูกผลักมาให้ม้าเหล็กชน ที่สถานีรถไฟใต้ดินย่านไทมสแควร์รัฐนิวยอร์กในเหตุการณ์ที่พวกเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นโดยปราศจากการยั่วยุใดๆ เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวผู้เสียหาย หลังชายคนดังกล่าวมอบตัวต่อตำรวจ พร้อมอ้างว่าเป็นคนลงมือผลักผู้หญิงเชื้อสายเอเชีย ชาวนิวยอร์กวัย 40 ปี ตกจากชานชาลา ตกลงไปในรางรถไฟขณะที่รถไฟอีกขบวนหนึ่งแล่นเข้ามาพอดี เบื้องต้นยังไม่มีการระบุตัวตนเหยื่อเนื่องจากเจ้าหน้าที่รอแจ้งครอบครัวของเธอก่อน ผู้โดยสารสายแจ้งเหตุร้ายต่อรถไฟหลังจากที่พบผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยปราศจากการยั่วยุ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า เขามุ่งตรงเข้าหาเธอและเข้าไปใกล้เธอ แต่เธอระวังตัวมาก ตำรวจเผย เธอพยายามเดินหนีจากเขา แต่เขาก็พยายามเข้ามาใกล้ๆ เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังหาทางผลักเธอเข้าใส่รถไฟ เธอจึงตัดสินใจหนีออกมา แต่ตอนที่เธอกำลังเดินออกมา เธอเห็นว่าเขาผลักเหยื่อของเราอีกคนตัดหน้าขบวนรถไฟ ต่อมาตำรวจระบุตัวตนชายผู้ก่อเหตุคือนายไซมอน มาเทียว วัย 61 เขามีประวัติทางอาชญากรรม และถูกจับเข้าคุกแล้วก็เพิ่งออกจากคุกมา ตำรวจเชื่อว่าชายรายนี้อยู่ในสถานะคนเร่ร่อน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเกิดคดีคนถูกแทงทำร้ายร่างกาย และผลักตกรางรถไฟ ทั้งในเขตบรองซ์ บรุกลิน และย่านไทมส์สแควร์ ปี 2022 แต่ชาวเอเชียในนิวยอร์กซิตี้และทั่วอเมริกายังคงเผชิญกับเหตุโจมตีไม่หยุดหย่อน และโหมกระพือจากความเกลียดชังเป็นประจำ นายกเทศมนตรีกล่าวว่าเขาได้ให้คำสัญญาในการมุ่งมั่นจัดการ และประเด็นความปลอดภัยสาธารณะ แต่ความเกลียดชังมันไม่สนหรอกว่าใครอยู่ในตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่จะเตือนเพื่อนๆชาวเอเชียนะคะ ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องระวัง ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ